Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วกับลุงชาโดนะครับ วันนี้ลุงก็จะมาสอนการลง GG หรือ GameGuardian ในเวอร์ชัน แอนดรอย สิบเอ็ด นะครับทุกคนเออก็ขอกันมาเยอะก็ทนความเรียกร้องไม่ไหวนะฮะก่อนอื่นก็จะลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเนี่ยเปิดขึ้นมาก็จะเป็นลิงก์แอป GG ตัวนี้เลยนะครับผมเออมันก็ถ้าเราพิมพ์หาใน Google ก็พิมพ์ว่า GameGuardian นะมันก็ขึ้นอันแรกเลยนะทุกคนเป็นเป็นของแท้นะทุกคน พอขึ้นหน้านี้เสร็จนะฮะเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมถ้าถ้าใครมีให้ถามว่า agree นะเออตัว I แล้วตัว A G G N อ่ะให้กดไปเลยนะ agree นะครับผมให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนลงมานะฮะอันนี้ลุงจะใช้เมาส์นะวันนี้เพื่อง่ายในการเข้าใจนะครับผมอาจจะมีคำว่าดาวน์โหลดไฟล์นะครับหรือถ้าใครเป็นภาษาไทยก็จะเขียนว่าดาวน์โหลดนะฮะเออกดดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลดไฟล์นะกดนะครับผมปึ๊บนะฮะมันขึ้นมาหน้านี้ให้กด agree นะครับผม agree ดาวน์โหลดนะฮะให้กดนะครับผมนี่มันก็จะให้เลือกสองไฟล์นี้นะทุกคนให้เลือกมันเป็นไฟล์ เอ พี เค ใช่ไหมทุกคนให้เลือกอันบนนะทุกคนนะนี่สองไฟล์นี้นะกดดาวน์โหลดครับผมอ่าเดี๋ยวมันก็จะให้ขึ้นมาเป็นแบบนี้โฆษณาเนาะก็ปิดอืมปิดไปนะฮะปิดไปแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นดาวน์โหลดมาให้เรานะฮะเดี๋ยวมันเข้าไปในแอปลองใหม่นะฮะลองใหม่กดปุ๊บนะครับมันค่อนข้างจะมีโฆษณาเยอะนะอ่ะขึ้นดาวน์โหลดแล้วทุกคนนี่รอมันโหลดเสร็จนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวโหลดเสร็จเดี๋ยวมาเจอกันครับมันจะโหลดเสร็จแล้วก็เราจะโหลดเสร็จแล้วก็ไปปัดแอปนี้ทิ้งไปเลยนะทุกคนนะเออแล้วก็อ่าเสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวไปดูหน้าจอมันจะลงมาแล้วนะฮะก็โหลดเสร็จแล้วนะมันก็จะเป็นตัว GG ตัวตัว GG ลงมาเอ้ยให้เราติดตั้งก่อนดิเออนะครับติดตั้งก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปในไฟล์นะครับผมเข้าไปที่โทรศัพท์นะฮะเข้าที่ดาวน์โหลดนะนี่เห็นไหมคนนี่ให้เราติดตั้งเห็นไหมมันจะมีแล้วแต่คนคนแต่ละแอปมันจะไม่เหมือนกันนะเออติดตั้งนะครับผมติดตั้งไปติดตั้งเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นมาหน้าจอแอปนี้เป็นแอปอันตรายคุณจะติดตั้งไหมติดตั้งนะครับผมกดคำว่าเสร็จนะฮะเราเข้าไปดูที่เนี่ยเนี่ยมันมีความอันตรายไหมทุกคนกดกดนี้ก็ได้แล้วก็กดไม่สนใจนะครับอ่ะเลื่อนไปดูนะครับมันอยู่หน้าไหนนอถ้าจะไปโอ้อันนี้มันอันเก่าของลุงนะอันนี้แบบเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับลองดูใหม่กดเข้าไฟล์นะครับกดติดตั้งนะฮะติดตั้งแบบติดตั้งแบบมันจะถามคุณว่ามันอันตรายคุณจะติดตั้งไหมนะเออเนี่ยก็ติดตั้งต่อไปไม่ปลอดภัย เออกดตกลงสิ ไม่ติดตั้งแอป ไม่ได้ติดตั้งแอป ก็กด คือมันจะถามของโทรศัพท์แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคน มันจะถามว่าคุณจะติดตั้งไหมมันอันตรายอะไรเงี้ย เออ ก็ กดติดตั้งไปนะครับผม กดเปิดสิ แอปนี้เป็นอันตราย เปิดต่อไปนะครับผม นี่ มันจะถามขึ้นมาว่าให้เรา เอ่อ ตั้งค่าเป็นไง ให้กดค่าเริ่มต้นนะครับผม มันก็จะโหลดปั๊บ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 รอก่อนนะฮะ เนี่ย ต้องการติดตั้งแอปพลิเคชันใช่ไหม กดติดตั้งนะครับผม อ่า รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้มันจะถามอีกแล้วนะว่าอันตรายติดตั้งไหม ติดตั้งครับผม อ่า กดเปิดนะครับผม ไม่สนใจ แอปนี้ส่งสแกมแอปไปไหม ส่ง ส่งแอปที่ไม่รู้จักทุกครั้ง เอ่อ ไม่ต้องส่งก็ได้นะครับผม อ่ะ กดต่อไปนะครับ ไม่สนใจนะ กดตกลงนะครับ กดตกลง อ๋อ คือแอป แอปที่ลุงมันติดตั้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว มันมีแอป Android ไอแอปไอ้นี่นะ แอปไอ GG อันเก่านะ เออ เนี่ย มันก็จะลบ ถ้ามันมี GG อยู่แล้ว มันจะลบออโต้ให้เองนะ กดคำว่าลากนะทุกคน กดคำว่าลาก
A few moments later.
อ่า เมื่อเราแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะทุกคน กดโหลดแอป GG มาเสร็จใช่ไหม เออ ให้เราเข้าไปในไฟล์ใช่ไหม ไปดาวน์โหลดติดตั้งตัวนี้มาเนี่ย เอ พี เค ตัวนี้กดเข้าไปติดตั้งนะ ติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้ทุกคน นี่มา มันจะอยู่บนหน้าจอแล้วนี่ สองอันนี้ทุกคน เสร็จใช่ไหม ให้เรา กดเนี้ยเข้าไปติดตั้งเสร็จใช่ไหม ให้เราไปเอาแอปเสมือนนะครับ เข้าไปใน Play Store นะครับ เข้าไปนะพิมพ์ว่า Android นะครับผม Android พิมพ์สิ Android เนี่ย Android Android เสมือนนะครับ พิมพ์ไปปุ๊บมันจะขึ้นมาแอปอันนี้เลยนะทุกคน เป็นรูปรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย Android เสมือนเห็นไหมเนี่ยชื่อแอปนี้เลยนะฮะ Laparel Space นะฮะ กดติดตั้งไปเลยนะครับ มันจะเป็น Android รุ่นใหม่นะ เป็น Rapalel แหละ รุ่นใหม่นะครับ ทุกคน เออว่าติดตั้งเสร็จเดี๋ยวไปดูว่าว่ามันจะทำงานยังไงนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นมาที่หน้าจอนะ รอสักครู่หนึ่ง นี่มาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Vision Android กดเข้าไปนะครับผม มันจะถามว่าคุณจะทำงานหรือเปล่า กด Confirm มันจะโหลดนะครับ นี่ กดดาวน์โหลด เนี่ยรอดาวน์โหลดมันจะดาวน์โหลดสองอันนะครับทุกคนเออเดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จไปมันจะดาวน์โหลดนานหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราเราสดลุงตัดไปเลยนะครับ
A few moments later.
อ่าเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะดาวน์โหลด complete นะ ให้เรากดปิดไปครับผม ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดแอปใหม่นะครับผมตัวนี้ กด confirm นะครับผมมันก็ทำการดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกดดาวน์โหลดไป นี่เป็นสองทับสองนะ อืมโอเค ถ้าดาวน์โหลดเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันตอนโหลดเสร็จครับ
A few moments later.
อ่า พอเราโหลดตัวที่สองเสร็จนะครับ ก็จะเป็นสองทับสองนี้นะ ให้เรากดปิดไปนะครับ ปิดไปเลยนะครับโหลดก็เข้าใหม่อีกรอบนึงนะครับสามรอบเลยนะ กด confirm เหมือนเดิมนะครับผมคราวนี้มันจะโหลดเร็วนะ แล้วก็หนึ่งทับหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ก็จะเขียนว่าให้เราอนุญาตไหมกดอนุญาตไปครับผม แล้วก็กดเริ่มนะครับผม นี่มันก็จะดาวน์โหลดประมาณนาทีสองนาทีนะ เพื่อจะเข้าหน้าแอปนะทุกคน คือคนเนี้ยอันเนี้ยที่ทำนี่คือเป็นคนที่ใช้เอ็ดนะครับ นี่มันก็จะเหมือนกับโหลดแอปหน้าจอ Android ซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งจำลองอ่ะครับ อืม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าจอใหม่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะ คือเหมือนกับเราเป็นหน้าจอทับซ้อนขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ เป็นหน้าจอถึง Android สิบเอ็ด นะ กดนำเข้านะครับทุกคน กดตกลงไป กดให้เราอนุญาตนะครับ กด back กลับไปนะครับ กดนำเข้าก็ตัวนี้นะครับ นำเข้าตัวนี้ไป เสร็จนะครับ แล้วก็มานำเข้าไอ้ CarParking ไปด้วยนะครับ สองอันนะครับผม ก็ประมาณนี้ทุกคนเสร็จนะครับ กด back กลับไป นี่มันก็จะขึ้นมาแล้วทุกคนเห็นไหม ก็ให้เรากดเปิดแอป GG กันเลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะกดคำว่าลากนะครับ กดคำว่า normal นะ ติ๊กติ๊กก่อนก็ได้นะ ตรงนี้ติ๊กกด normal นะครับผม กดลากใหม่สิกดใช้นะครับ กดซ่อมมัน กดตกลงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไร นี้ขึ้นมาให้มันเอ่อบอกรายละเอียดเฉยๆนะ ปิดไปนะครับ ผิดพลาดอย่างรุนแรงคุณรู้รูทเครื่องคุณยังเอ่อไม่สนใจนะครับ GameGuardian เปิดตัววิธีเหมือนกดใช่นะครับ กดเริ่มใหม่ กดตกลง นี่ไหมเสร็จแล้วแล้วกดคำว่าเริ่มนะทุกคน นี่มันก็ได้ แอป GG ขึ้นมาลอยหน้าจอแล้วทุกคนเห็นไหมแค่นี้เราก็เข้าเข้าตัว CarParking ได้เลยครับทุกคน เห็นไหมก็เสร็จแล้วครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เนี่ยมาสอนการติดตั้งนะครับแอป GG นี่นะ GG แบบเวอร์ชันสิบเอ็ด นะทุกคนนะเออ เป็นการใช้เวอร์ชัน หน้าจอเสมือนนะทุกคนนะเออ เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอที่ซ้อนขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเล่นนี้โทรศัพท์จะร้อนขึ้นหน่อยเนาะเพราะว่ามันซ้อนขึ้นมาสองหน้าจอนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนเออลองทำดูนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนการใช้แอป GG ในการใช้ต่างๆนะครับปั๊มเงินหรือทำเปลี่ยนสเต็ปเปลี่ยนรอบ เอช พี นะครับผม โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ลงด้วยนะครับ